เมื่อยพอสมควร ยาวๆนะนี่เนาะ ไหวอยู่บ่เนี่ยจะไปจุดที่สองไหวบ่เทศบาลเมืองวังเวียง สบายดีทุกทุกท่านทุกคนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจทุกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตาม Pailinsai มาตลอดซึ่ง มื้อนี้ก็ยังบ่สามารถไปที่นครหลวงพระบางได้เทื่อเนาะที่เว้าไปในคลิปสุดแล้วเนาะที่ว่า ไปซื้อปี้รถไฟแล้วบ่นั่งเต็มก่อนก็เลยได้อยู่ที่ เมืองวังเวียงนี่ต่ออีกคืนหนึ่งเนาะซึ่งก็ไปพักอยู่นำประดับดินนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้พวกเขาก็พากันมา เลาะเนาะเซารถจักร เนาะที่ว่าไปเซารถจักรมามื้อเช้านี้เนาะตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆแล้วพากัน ขี่รถจักรเลาะเนาะซึ่งตอนนี้พวกเขาจะพากันขึ้นไป นะจุดชมวิวทิวทัศน์ ผาเงินนั่นเองเนาะซึ่งว่าก็ยังบ่เคยไปจากบ้าเถื่อ ที่จริงแล้วก็จะมีหลายๆผา ที่ว่าเพิ่นอนุญาตให้ขึ้นไป ชมวิวได้เนาะซึ่งว่าผานี่ ก็ มีความสูงพอสมควรแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสูงน้อยหลายส่ำใดเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นป้ายเนาะเพิ่นบอกอย่างนี้จะ อ่าจากนี้ไป เนาะประมาณห้าร้อยเมตรน่าจะไปฮอดบอนจุดที่ว่าจะขึ้นไปผานั่นเอง ตอนนี้พวกเราก็มาฮอดจุดบริเวณแถวแถวตีนผานี่ซึ่งอยู่จุดนี้น่าจะเป็นบอนเพิ่นค่ายปีนั่นเองแต่ว่าในช่วงระยะนี้เพิ่นก็จะบ่มีการมาค่ายปี ให้ขึ้นไปชม นั่นเองเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เปิดให้ขึ้นไปชมได้ในช่วงระยะนี้เพราะว่าก็จะบ่มี อ่าแขกคนนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวไล่บันได้เนาะฉะนั้นเพิ่นก็บ่ได้มาประจำการอยู่นี่ ซึ่งว่า หลังจากที่ว่าเข้ามาแต่ปากหอม ทางใหญ่เข้ามาเนาะประมาณห้าร้อยเมตร เนาะมาฮอดจุดนี้เนาะ ก่อนที่ว่า เขาจะขึ้นไปชมวิวอยู่เถิงเพิ่น นะตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางเนาะที่จะ ย่างขึ้นไป ผาเงินแห่งนี้ นะก็จะเป็นจังได้นั่นก็จะพาทุกท่านทุกคนย่างขึ้นไปก็ชมวิวไปนำกัน ตามที่ว่าสอบถามเพิ่นเนาะเพิ่นว่าขึ้น ไปผาเงินนี่เนาะใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมง เนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าไปกลับ หรือว่ามีแต่ ไปอย่างเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพา ไปเบิ่งกันตัวจริง เนาะว่าจะใช้เวลา ย่างขึ้นไป โดนบันไดแท้ นะจะเป็นอ่าหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงจังได้นะ ซึ่งว่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงตอนบ่ายๆนะบ่ายสิบสองโมงครึ่งประมาณนี้นะแต่ว่าส่วนหลายนี้อ่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่เมืองวังเวียงแห่งนี้เนาะมักจะขึ้นไปตอนเช้าๆอ่านี่ก็คือประดับดิน
สบายดีสบายดี
<laughs> นะก็เจอกันอีกแล้วเนาะ
ตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว
สงสัย
มันมีสองแยกเขาก็เลยงงว่าสิไปแยกทางไหน
สองแยกแม่นบ่ อ๋อ
มันมีสองผาอยู่เทิงอันนั้นเห็นบ่ที่เขาเขาอยู่ลุ่มขึ้นว่ามันจะมีสองตูบนะตูบหนึ่งอาจจะอยู่ลุ่มตูบหนึ่งอยู่เทิงอ่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าอันทางใดขึ้นไปทางใดตอนนี้
โอ้สองตู สิไปยังได้ไปกันนี่บ่ขึ้นขึ้นนี่ไปกันบ่
อ่า
เอาเมื่อกี้สอบถามกับเจ้าเขาเจ้าว่าไปปองใส่กันบ่แม่นบ่
ใครใครบอกว่าไปบอก
เอาเมื่อกี้เราว่าจะผ่านก็ขึ้นไปผ่านั้น
ที่ เออเมื่อกี้นี่ถามว่านึกว่าขึ้นไปทางเดียวกันลาว่าเออว่าซั่น
อ่า แต่ว่าอยู่นี่มีแยกนี่เนาะทุกทุกท่านทุกคนเนาะอ่าประดับดินก็ยังงงอยู่ว่าสิไปทางใดเนาะแต่ว่าเพิ่นจะมีลูกศรซีอยู่นี่เนาะเราจะไปตามลูกศรนี่เนาะเพิ่นเพิ่น
แม่น เอาไปก็ไปไป
ซีตามลูกศรนี่นะ
ไปตามนี้ซั่นจ้ะ
นั่นแหละจุดบริเวณนี้เนาะจะเป็นนี่เนาะเมียนผ้านี่เนาะสูงๆขึ้นไปนี่แล้วก็จะมีเขื่อเนาะตัวนี้น่าจะเป็นเขื่อมากแหละเท่าที่ฮูนี่เนาะจะเป็นผ่านโค้งๆยาวๆนะนี่เนาะตอนนี้รู้สึกว่าเย็นนะหลังจากขึ้นมาอ๋อเนาะนี่ทางที่เว้าเมื่อกี้เนาะอาจจะมีทางแยกเนี่ยมันทางเดียวกันเนาะซึ่งว่าทางที่ว่าพาขึ้นมานี่มันจะสั่นแต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดทางซ้ำหองอีกทางหนึ่งน่ะโค้งไปแล้วขึ้นมานี่เนาะน่าจะบ่สั่นทางตัวนี้อ๋อคือว่ามันเพิ่นเฮ็ดทางขึ้นไปคนละบอนนั่นเอง <laughs> เราก็ถือว่าเมื่อยพอสมควร <laughs> ก็ต้องได้พักแน่บางจุดบางบอน พากันพักกินน้ำเอาแห้งแล้วตอนนี้พวกเขาก็สืบต่อย่างขึ้นไปเพื่อว่าจะไปถึงยอดผาเงินนะซึ่งว่าตอนนี้ก็เฉลี่ยเวลาย่างขึ้นมาฮอดจุดบริเวณนี้ก็เฉลี่ยเวลาอยู่สามนาทีซึ่งว่าอยู่ผ้าตัวนี้เนาะเราเบิ่งนะเบิ่งคร่าวๆนี่ยักคล้ายคือกับพระพุทธรูปนั่นเองเนาะพระพุทธเจ้ารูปปั้นเนาะนะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าจังได้เนาะคืออยู่บ่เนาะตัวนี้นะเบิ่งคล้ายๆนะเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดทางย่างเลียบไปตามนี้เพื่อบ่ให้แบบว่าสั่นเกินไปเนาะถ้าเขาขึ้นไปแบบว่าซื่อเลยเนาะจะสั่นเนาะอาจจะบ่ไหว <laughs> ฉะนั้นเพิ่นจึงจะเฮ็ดโค้งๆเนาะแบบอ่าเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขึ้นไปประมาณนี้เนาะหลังจากที่ว่าขึ้นมาฮอดจุดนี้นะเราสามารถชมวิวได้แล้วเนาะในระยะหนึ่งนี่เนาะจะเห็นเนาะเราเลี้ยวไปเนาะจะมีผาสูงๆเนาะอย่างนี้เนาะจะงามๆเลยเนาะพอดีมีแดดส่องใส่งามๆเลยเราคิดว่าน่าจะไกลๆจะฮอดแล้วนะน่าจะอีกบ่ดนแต่ว่าเห็นอยู่นี่เนาะจะเป็นถ้ำเนาะคิดว่าเป็นถ้ำเนาะอยู่ลมนี่เนาะจะมีลมพัดเนาะลมพัดออกมาเย็นๆนี่บ่แน่ใจน่าจะบ่สามารถลงไปได้นะจะนะเป็นถ้ำอยู่ไหนฮั่นเนาะขึ้นมาถึงๆพี่ก็จะมิดๆเงียบๆ <laughs> ก็บ่มีผู้คนขึ้นมาคิดว่าในตอนนี้น่าจะมีแต่พวกเขาสองคนขึ้นมานะแต่ว่ามื้ออื่นเนาะคิดว่ามื้ออื่นเช้านี้น่าจะมีผู้คนขึ้นมาหลาย ຖ້າຫາກວ່າ Pailinsai ໄດ້ກັບໄປທີ່ຫຼວງພະບາງມື້ນີ້ນະ ກໍອາດຈະບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ມາຂຶ້ນຜາເງິນແຫ່ງນີ້ເນາະ <laughs> ກໍຖືວ່າໂຊກຮ້າຍກໍກາຍເປັນດີອີກຢ່າງໜຶ່ງນະ ກໍຕ້ອງໄດ້ພັກອີກຄືນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາສຳຜັດກັบบรรยากาศอยู่ที่ຜາເງິນເມືອງວັງວຽງແຫ່ງນີ້ ກໍຖືວ່າເປັນຄັ້ງທຳອິດເລີຍເນາະ ຖ້າວ່າເຄີຍມາຫຼາຍໆເທື່ອ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ຂຶ້ນມາ. ຈະເປັນຈຸດຊົມວິວທີ່ໜຶ່ງນະ ກໍຈະຍັງມີຈຸດຊົມວິວທີ່ສອງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນໄປອີກນະ ດຽວຈະພາໄປຊົມຈຸດທີ່ໜຶ່ງນີ້ກ່ອນເນາະ ຊຶ່ງວ່າເຮົາຂຶ້ນມາເນາະ ຈຸດທີ່ໜຶ່ງນີ້ຈະລ້ຽວຊ້າຍໄປນະ ຈະມີເສັ້ນທາງໄປ ແຕ່ວ່າຈຸດທີ່ສອງນີ້ ອ່າ ຈຸດສູງສຸດຫັ້ນກໍຈະໄປທາງເບື້ອງຂວາເນາະ ຊຶ່ງຈະມີໄລຍະທາງຢູ່ປະມານ ສີ່ຮ້ອຍ ແມັດຈາກນີ້ໄປ ດຽວຈະພາທຸກທ່ານທຸກຄົນໄປຊົມຈຸດທີ່ໜຶ່ງກ່ອນເນາະ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຈະພາຂຶ້ນໄປຊົມວິວຈຸດທີ່ສອງ ຊຶ່ງວ່າເປັນຈຸດທີ່ສູງສຸດນັ້ນເອງ. ນະ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນທາງແຍກເຂົ້າມາທາງເບື້ອງຊ້າຍມືເນາະ ໄປແຖວໆຈຸດຊົມວິວທີ່ໜຶ່ງນັ້ນເອງ. ອ່າ ຕອນນີ້ກໍຈະເລີ່ມຂຶ້ນໄປເຖິງคุณ ເພື່ອຈະໄປຫາຈຸດຊົມວິວເນາະ ກໍຖືວ່າຊັນພໍສົມຄວນ ຕ້ອງໄດ້ລະວັງ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຈະມີເຊືອກນະ ກໍຈະເອົາເຊືອກມັດ ແລ້ວກໍຈະມີໄມ້ຫາວໃຫ້ຈັບຂຶ້ນໄປ ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍຕາມເນາະ ກໍຕ້ອງໄດ້ລະວັງນະ ແຕ່ຫາກເມື່ອຍກໍຕ້ອງໄດ້ພັກ <laughs> ຖ້າຫາກບໍ່ພັກເລີຍເນາະ ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆນີ້ ຢ້ານເປັນວິນນະ.
เนาะหลังจากที่ว่าขึ้นมาเนาะแยกทาง เข้ามาจุดชมวิวที่หนึ่งนี่นะเข้ามาประมาณหนึ่งนี่เนาะก็จะสามารถชมวิวนะจะมีผาสูงๆเนาะอ้อมแอมอยู่บริเวณนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดจุดชมวิวที่หนึ่งแล้ว ที่ระยะทางอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตร นั่นเองเนาะที่ว่าจากจุดที่ว่าขึ้นมาทางแยกไปจุดที่สองนั้นนะนี่เนาะก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ทางเทิงนี่เนาะเพิ่นจะตั้งตูบอยู่นี่สามารถขึ้นมาแล้วก็มาพักผ่อนนะมากินน้ำกินย่างอยู่นี่ได้แล้วก็ชมวิวนี่เนาะจะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะเราสามารถชมวิวอยู่นี่จะเป็นผาสูงๆเนาะอยู่อ่าเขตนี้เนาะจะมีหลายๆเลยนะจะมีผาสูงๆแล้วก็จะมีพร้อมผ้าพร้อมภูเนาะถือว่ามีความงดงามนะซึ่งว่าเบื้องนี้ก็จะเป็นอีกเบื้องชมวิวอีกเบื้องหนึ่งเนาะเราสามารถเบิ่งเห็นมีหลายๆผาสูงๆเนาะก็จะมีอ่าบ้านเฮือนพ่อแม่ประชาชนเนาะอยู่เทศบาลเมืองวังเวียงแห่งนี้นะที่นี่ก็จะมีรถเก่าเนาะเพิ่นเอามาตั้งอยู่นี่นะนี่นะสามารถขึ้นมาแล้วมานั่งนะเซลฟี่อยู่นี่ได้เนี่ยเนาะจะเป็นรถเอ่อเพิ่นเอิ้นว่ารถรถรถบักกี้ยังประมาณนี้เนาะ <laughs> นี่นะจุดชมวิวซึ่งว่าตัวจุดชมวิวที่สองเนาะที่พวกเขาต้องได้ขึ้นไปเนาะอยู่นะอยู่นั่นนะอยู่เถิงหันอยู่เถิงจอมเนาะจะเห็นอ่าตูบนะตูบน้อยๆหนึ่งอยู่หันนะอาจจะบ่เห็นแจ้งมันได้นะเดี๋ยวหลังจากชมวิวอยู่จุดที่หนึ่งนี้แล้วจะพาทุกท่านทุกคนขึ้นไปจุดที่สองเลยนี่นะก็จะสามารถชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติอ้อมแอมบริเวณเทศบาลเมืองวังเวียงนี่นี่นะถือว่ามีความงดงามนะก็จะเห็นอยู่บางส่วนเท่านั้นเนาะส่วนล่างก็จะมีจะมีผ้าสูงๆรับนะแต่บ่เห็นดีมาได้เดี๋ยวจะพาเนาะย่างไปชมอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็จะประดับดินเนาะเพิ่นมาฮอดก่อนเนาะให้เพิ่นขึ้นมาก่อนเป็นจังได้เมื่อยบ่
นั่งนั่งพักนะเมื่อยเติบอ๋อ
เมื่อยเติบบ่เป็นจังได้
บ่ได้ย่างดนละขึ้นมานี่
โอ้ยเนาะไหวอยู่บ่เนี่ยจะไปจุดที่สองไหวบ่
ก็ว่าอยู่เบิ่งคือไก่ไปเข้าไป
ไปเนาะ ลุยเลยเนาะมาแล้วเนาะ
ไปเข้าไป
<laughs> น่าให้กำลังใจเพิ่นเนาะ <laughs> ถามเพิ่นนี่บ่ยากบ่ยากอื้อยากเนาะปานใดเนาะ แต่ว่าก็ ต้องได้ลุยเนาะมาฮอดจุดนี้แล้ว นะซึ่งนี้ก็จะเป็น นะบรรยากาศเนาะจุดชมวิว นะจะมีบ้านเหือนพ่อแม่ประชาชนเนาะจะตั้งอยู่ตามห้อมผ้าห้อมภู นะนี่เนาะจะเป็น จุดเรียบๆนี่จะมีผ้าสูงๆเนาะอ้อมหอบ นะแล้วก็จะเห็น อ่าเทศบาลเมืองวังเวียง เนาะอีกจุดหนึ่ง เนาะหลังจากที่ว่าเอาข้ามน้ำซองไปเนาะจะเห็นเนาะมีตึกสูงๆอยู่ นะแต่ว่า อยู่ในเขตบริเวณนี้เราจะบ่เห็นนะ จะมีผ้าสูงๆรับอยู่นี่ เนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะจุดชมวิวอยู่ ที่ผาเงินจุดที่หนึ่งนี่ เนาะหลังจากนี้แล้วพวกเขาก็จะ เดินทางไปต่อเนาะไป จุดชมวิวที่สอง ก็จะเป็นแนวได้นั่นก็ไปติดตาม นะไป ชมวิวนำกันอยู่จุดที่สองนำกันเลย ตอนนี้พวกเขาก็จะ สืบต่อเดินทางขึ้นไป นะไปที่จุดชมวิวที่สองต่อเลย นะที่เว้าไปก่อนหน้านี้ นะซึ่งว่าจุดชมวิวที่สองนี้จากจุด ทางแยกไปห้า จุดชมวิวที่หนึ่งหันจะ มีระยะทางอยู่ ประมาณสี่ร้อยเมตรนั่นเอง นะแล้วก็จะพาขึ้นไปเนาะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งว่าอยู่จุดนี้เนาะจะเป็น คือเราเป็น ประตูโค้งนะ ตัวนี้เนาะจะเป็นหินแต่ตัวนี้ จะเกิดจากธรรมชาติเลยเนาะตัวนี้เพิ่นจะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้สร้างขึ้นเนาะจะเป็น ประตูโค้งขึ้นไป นี่นะ อาจจะลอดประตูโค้งกันขึ้นมา จึงว่าเส้นทางขึ้นมานี่เพิ่นก็มาแปลง นะเพิ่นก็มาทางมา อนามัย นะคือถือว่าสะอาดสะอ้าง ไปเรื่อยๆเนาะยังบ่ฮู้ว่าสิฮอดตอนได้ <laughs> เมื่อกี้คิดว่าสิใกล้สิฮอดแล้วแต่ว่าเบิ่งความเป็นจริงนี่ก็ย่างอยู่นะจังได้ก็ตามก็จะพาย่างขึ้นไปให้ฮอดในมื้อนี้เนาะเส้นทางขึ้นไปเพิ่นก็จะมีไม้เนาะบางจุดบางบอนมันจะไม้ลูกซ่อนเนาะเพื่อว่าบ่ให้ลงทางนั่นเองเนาะซึ่งอยู่จุดบริเวณนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่าผ้าตั้งนั่นเองนะจะมีผ้าเป็นตั้งอยู่นี่ซึ่งอยู่จุดบริเวณนี้เนาะจะเป็นห้อมผ้านะหางยางลอดเข้ามานี่นะก็ถือว่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่ามีความงดงามนะก็จะมีทางนี่นะเป็นอ้อมมานี่ก็ได้เนาะหรือว่าลัดซื้อไปเมื่อกี้นั่นก็ได้นะซึ่งอยู่นี่นะจะเป็นผ้าตังนี่เนาะงามๆอยู่นี่นะจะเป็นอ่าตังคูอยู่นี่นะจะเป็น นะจะตั้งเป็นคู่แฝดอยู่นี่ก็ถือว่ามีความงดงามเนาะตามทางย่างขึ้นมาเนาะจะมีผ้าละลายเนาะอยู่แถวบริเวณทางขึ้นมานี่นะซึ่งอยู่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราขึ้นมาเราสามารถมานั่งนะนั่งพักเสาอยู่นี่แล้วก็จะมีถ้ำนะอยู่จุดบริเวณนี้นะเป็นถ้ำจะตันเนาะบ่แน่ใจว่าเข้าไปได้ป่ะโอ้จะเป็นถ้ำถ้ำน้อยๆเนาะอยู่นี่นะเข้ามานี่ก็จะบ่ใหญ่เนาะจะประมาณหนึ่งซื่อๆนี่เนาะบ่ใหญ่แต่ว่าก็งดงามอีกแบบหนึ่งมาฮอดจุดนี้แล้วน่าจะไกลๆสิฮอดจุดชมวิวสูงสุดแล้วนะเดี๋ยวจะพาย่างขึ้นไปวันจุดชมวิวที่ซ่องอยู่ที่ผาเงินเนาะซึ่งก็เป็นจุดชมวิวอ่าที่สูงที่สุดอยู่ผาเงินแห่งนี้แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะสูงที่สุดอยู่ในเมืองวังเวียงนี้หรือบ่นะก็ประดับดินเพิ่นก็มาก่อนนะเพิ่นมาฮอดก่อนแข้งแห้งนะนะนี่ก็คือบอนจุดชมวิวนะอยู่ที่ผาเงินเนาะจุดที่สองหลังจากที่ว่าพาไปชมอยู่จุดที่หนึ่งนะก็จะเห็นนะเราเลี้ยวไปก็จะเห็นแวบๆหน่อยหนึ่งนะซึ่งว่าเราย่างออกจากทางแยกเนาะจากจุดชมวิวที่หนึ่งหันขึ้นมานี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบสามนาทีประมาณนั้นเนาะระยะทางอยู่ประมาณสี่ร้อยที่ว่าไปก่อนหน้านี้นะจะเป็นสี่ร้อยเมตรนั่นเองแล้วก็เฉลี่ยเวลาที่ว่าพวกเขาพากันถ่ายคลิปแล้วก็ค่อยๆย่างขึ้นมาเฉลี่ยเวลาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสามสิบสามนาทีนั่นเองก็จะแตกต่างกันเนาะแต่ละคนขึ้นมาก็บ่ต่างก็จะแตกต่างกันเนาะบางท่านมันขึ้นมานี่ก็บ่ได้ถ่ายรูปหรือว่าจะค่อยๆขึ้นมาก็จะใช้เวลาหลายกว่าหรือว่าจะใช้เวลาน้อยกว่านั่นเองนะซึ่งอยู่ต่อหน้านี้เนาะจะเป็นเทศบาลเมืองวังเวียงเนาะหลังจากที่เราขึ้นมาจุดที่สองนี้เราจะสามารถเบิ่งได้หลายกว่าแล้วก็มุมกว้างกว่าจุดที่หนึ่งนั่นเองนะที่คิดว่าจุดที่สองนี้น่าจะมีน้อยคนเนาะที่จะขึ้นมานี่เพราะว่าไกลพอสมควรเนาะที่ Pailinsai ขึ้นมานี่ก็รู้สึกว่าหอบเนาะได้พักบางหลายเทื่อ อันนี้เนาะถือว่าเป็นจุดชมวิวที่งดงามที่สุดเนาะที่ว่าเคยได้ไปปีนผาผาอื่นขึ้นมาเนาะแต่ว่าก็มีความแตกต่างกันนะก็บ่เปรียบเทียบเนาะว่าบอนบอนใดงามจังได้นะแต่ว่าทุกๆบอนนี้ก็จะมีความงดงามที่ว่าแตกต่างกัน ที่ว่าเฮาเบิ่งไปเราจะเห็นจะมีผ้าอยู่ลุ่มๆหั่นเนาะก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดชมวิวเนาะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าแม่นเพิ่นเอิ้นว่าผ้าหยังเนาะนะบ่แน่ใจเนาะก็อยู่ในตัวเมืองเมืองวังเวียงนี่จะมีหลายๆผ้าเนาะที่ฮู้มามีหลายๆท่านเพิ่นเคยไปขึ้นนะก็จะมีผ้าน้ำใสกับผ้าเงินแห่งนี้เนาะจะเป็นจุดชมวิวที่ว่าเป็นที่นิยมกัน แล้วก็พากันมาขึ้นก็โอเคเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่พาทุกท่านทุกคนขึ้นมาชมวิวอยู่ที่ผาเงินแห่งนี้เนาะก็ชมวิวจากจุดชมวิวที่หนึ่งแล้วก็ที่สองก็ Pailinsai จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปสบายดี.